ยิ่งถ้าเราอยากจะมีความสุขนะครับ เราจะยิ่งทุกข์ยิ่งเราอยากจะมีความสุขอยากได้อยากเป็นอยากมี มากเท่าไหร่เราจะยิ่งมีแต่ความทุกข์ตรมขมไหม้ในหัวใจมากเท่านั้นเพราะยิ่งอยาก ได้อยากเป็นอยากมียิ่งมีแต่ความ ทุกข์ ความ เศร้าความเจ็บปวดความเครียด ความฟุ้งซ่านนะฮะยิ่งอยากจะมีความสุข อยากจะได้ อยากจะเป็นอยากจะมี ทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นฉันจะต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เราจะยิ่งมีแต่ความทุกข์ตรมขมไหม้ทำให้เรารู้สึกเป็น โรคเครียดฟุ้งซ่านทำให้เรากลายเป็น กินไม่อร่อยนอนไม่หลับทำให้เกิดโรคทางกายได้อีกเยอะแยะมากมายฉะนั้น ยิ่งอยากจะมีความสุขยิ่งมีแต่ความทุกข์ถ้าเกิดเรา อยากจะมีความสุขอย่างถูกต้องให้เรามอง เห็นแต่ความทุกข์และ มองใช้ความทุกข์ เอามาสร้างให้เกิดความสุขได้ด้วยการ หาเหลี่ยมหามุมมองหาวิธีคิดที่ถูกต้องที่ เราจะมองความทุกข์เพราะความทุกข์มันมีเยอะมากในชีวิตของเราไม่ได้กินไม่ได้ดื่มไม่ได้อาบน้ำ ไม่มีเงินหรือว่าป่วยไม่สบายก็ทุกข์ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ทุกข์ ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความทุกข์หมดเลยคือ อยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีก็มีแต่ความทุกข์ ขี้เกียจไปทำงานหรือว่าอกหักผิดหวัง เศร้าเสียใจจากเรื่องต่างเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตามหรือว่าเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ตามทุกอย่างเต็มไปด้วยความทุกข์ฉะนั้น ไหนๆเราก็อยู่กับความทุกข์ ทุกวันอยู่แล้วอยู่รอบๆตัวเราแล้วทำไมเราถึงไม่ ใช้ประโยชน์จากความทุกข์เอามาสร้างความสุข ก็เหมือนปุ๋ยนะครับที่ทำมาจากมูลสัตว์มูลอะไรเราเอามาทำให้เป็นประโยชน์ดีกว่าปล่อยเขาเน่าเหม็นเฉยๆใช่ไหมครับเอามาใส่ต้นไม้ใส่ผักใส่อะไรก็เบ่งบานสวยงาม ความทุกข์สามารถเอามาใช้สร้างความสุขเอามาสร้างความสุขในชีวิตเราได้ครับด้วยการหาเหลี่ยมคิดหาเหลี่ยมหามุมมองที่ยอดเยี่ยม ต่อความทุกข์ในเรื่องนั้นๆและเอามาขัดเกลาเอามาพัฒนาเอามาผลักดัน ชีวิตของเราจะดีกว่า เอามาใช้ทุบตีทำร้ายเราว่าทำไมเราถึง ล้มเหลวทำไมเราถึงไม่มีเหมือนคนอื่นเขาทำไมเราถึง ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้มีไม่ได้ ดั่งใจไม่ได้ความแน่นอนไม่ได้สมหวังอย่างที่เราต้องการอย่างที่คนอื่นมี หรือว่าอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายฉะนั้นให้เราเอาความทุกข์นะครับเอามาใช้เพื่อ ผลักดันพัฒนาศักยภาพของเราจะดีกว่าถ้าเกิดเราใช้ความทุกข์นะครับเพื่อ ทำร้ายทุบตีเราเราก็จะทุกข์ตรมขมไหม้ทุกวันมันไม่มีประโยชน์และเราจะกลายเป็น คนที่เศร้าทั้งกายทั้งใจสุขภาพกายก็ไม่ดีสุขภาพใจก็ยิ่งแล้วใหญ่ ฉะนั้น จงใช้ความทุกข์นะครับ เอามาสร้างความสุขด้วยการมองว่าความทุกข์คือครู ผู้ที่จะแบบคอยขัดเกลาพัฒนาเรานะครับ แบบนี้จะดีกว่า วันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยครับ ถ้าเกิดใครทำนะฮะ ขอให้รวยรวยรวยนะครับ สบายใจแล้วไปต่อ สวัสดีครับ